เมื่อเช้านี้ค่ะพี่ยุทธของพวกเราคุณสรยุทธสุทัศนจินดาไล่โทรเรียงเลยนะคะ
ครับ
เริ่มต้นจากอ่ะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เทศบาลท่านเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นระเบียบปภใช่ไหม
ครับ
สั่งให้ทางท้องถิ่นต้องทำพี่ยุทธก็เลยโทรหาท่านอธิบดีปภค่ะคุณธีรพัฒน์คัชมาศท่านยืนยันว่าข้อแรกนะคะไม่ต้องถ่ายเอกสารมา
อืม
คือมีแค่บัตรประชาชนมายืนยันก็ได้ที่เหลือเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นนั่นแหละที่จะต้องไปตรวจสอบเองดังนั้นฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ที่ท้องถิ่นมีอยู่เนี่ยมันให้บริการประชาชนได้เลยไม่ต้องไปถ่ายเอกสารอะไรถามต่อไปว่าเพราะฉะนั้นยืนยันเลยเนาะท่านบอกยืนยันทีนี้พี่ยุทธก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าทางท้องถิ่นเขาก็กังวลว่าอาจจะมีสตงค่ะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาตรวจสอบเขาท่านอธิบดีปภท่านก็บอกว่าอ่ะงั้นถ้าจะมีหลักฐานเนี่ยมันก็เก็บหลักฐานด้วยวิธีไหนก็ได้เพื่อจะยืนยันตัวตนอย่างเช่นท้องถิ่นเองนั่นแหละคุณมีข้อมูลในทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วนี่คุณก็ปริ้นออกมาสิปริ้นออกมาจากระบบมันไม่จำเป็นจะต้องถ่ายเอกสารเสมอไปคำว่าถ่ายเอกสารมันเหมือนกับเป็นระบบโบราณที่ทำกันมายืนยันว่ามีบัตรประชาชนใบเดียวมาแจ้งก็ได้
อย่าไปซีเรียสไม่ต้องไม่ต้องการการถ่ายเอกสารมาข้อมูลมันมีอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ คือระบบถ้ามันกดได้ระบบมันไม่ล่มไม่อะไรเนี่ยท่านทำได้เลยครับ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นผมทบทวนอย่างนี้นะคืออ่ะอย่างน้อยถือบัตรมาสักใบหนึ่งบัตรประชาชนนะ
ครับ
แล้วก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
ครับ
เอาเลขนั้นไปกดดูข้อมูลของท้องถิ่น
ครับ
แล้วไม่ต้องถ่ายสำเนาอะไรเลยในนั้นมันก็จะมีบทว่าอ่ะคุณเป็นเจ้าบ้านตัวจริงนะเพราะกรณี
ครับ
เก้าพัน เนี่ยมันให้เป็นเจ้าบ้านถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วคุณก็ไปเปิดบัญชีธนาคารรอรับการโอนเงินเข้าไปเลยถูกไหม
ใช่ครับ โดยหลักหลักการมีแค่หลักเดียวเลยฮะ
อืม
ยืนยันหนึ่งท่วมจริง คุณอยู่ที่นี่จริง
อืมอืม
ๆ ก็เข้าระบบแล้วก็คีย์เข้าระบบของอ่าปภที่ทำไว้ให้นะฮะ แล้วก็มีการประชุมระดับอำเภอ
อืม อืม
รีบประชุมเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาจังหวัดเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยกรมปภสามารถที่จะโอนตังผ่านธนาคารได้เลย
อืม
แล้วอย่าลืมเปิดบัญชีธนาคารและมีพร้อมเพย์ด้วยนะครับ
อืมอ่าต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้นนะฮะ
พร้อมเพย์ครับ เพราะเราโอนตรงเลยครับ เราไม่มีการจ่ายเงินสดผ่านมือครับ
มันมีความยุ่งยากคือเราให้แม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่เจ้าบ้านแต่เหมือนกับเป็นคนไปเช่าบ้านเป็นคนพักอยู่จริงในบ้านนั้นแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนึกออกใช่ไหมท่านอธิบดี
บ้านเช่าเนี่ยก็คือใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ของการเช่าบ้านเนี่ยมารับเงินได้ครับ
อืม
แต่มันก็ต้องมีการยืนยันด้วยฮะ รับรองกันเองอะฮะว่าใช่นายนายกมาเช่าบ้าน
อืม
ของของนายเอจริงๆ อย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ยืนยันว่ามาเช่าบ้านผมจริง
อืม
นะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยเราเราก็พยายามทำให้มันครอบคลุมที่สุด
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ถูกต้องตรวจสอบได้มากที่สุดแต่ไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่ามีเอกสารยุ่งยากอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ไม่จำเป็นครับ มันมีหลายวิธีครับ
ท่วมเจ็ดวันขึ้นไปหรือไม่ถึงเจ็ดวันหรอกแต่ได้รับความเสียหายก็ได้ เก้าพัน นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
ท่านอธิบดีปภยืนยันบัตรประชาชนใบเดียวเดินเข้ามาได้เลยไม่ต้องมาถ่ายเอกสารให้ท้องถิ่นวางสายไป ก็มีคนร้องเรียนค่ะ เจ้าหน้าที่ยังจะให้ถ่ายเอกสารอยู่เลยเนี่ยเมื่อกี้โทรถามสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่พี่ยุทธก็เลยโทรบ้างปรากฏเจ้าหน้าที่รับสายไวเลยค่ะรับปุ๊บอ๋อยังต้องใช้นะคะต้องถ่ายเอกสารเบื้องต้นมีสามอย่างค่ะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและรูปถ่ายความเสียหาย
เป็นผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยต้องการขอรับเงินเยียวยาเนี่ย อาจจะต้องยื่นเอกสารไหมครับ
จำเป็นต้องยื่นเอกสารค่ะผู้แจ้ง
จำเป็นเลยเหรอครับ
เทศบาลใช่ค่ะในเทศบาลหรือว่าอบตที่ที่ผู้แจ้งอยู่อะค่ะ
คือปัญหาไม่เจอฮะบัตรไอ้สำเนาทะเบียนบ้านน่ะ
หาสำเนาทะเบียนบ้านไม่เจอเหรอคะ
ครับมันน้ำท่วมอะฮะ
อันนี้ผู้แจ้งต้องลองติดต่อในอบตหรือเทศบาลในพื้นที่ดูนะคะ เขาน่าจะให้ข้อมูลผู้แจ้งได้นะคะ
เออไม่สามารถผ่อนผันเลยเหรอครับว่าเออ ระบบทะเบียนของท้องถิ่นมีไม่ใช่เหรอครับว่าเขามีทะเบียนบ้านอยู่ใช่ไหม แล้วผมเป็นเจ้าบ้านอย่างเงี้ยเออก็น่าจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดึงขึ้นมาจากระบบได้ไม่ใช่เหรอ
เขาดึงได้ค่ะก็คือหนูแนะนำให้ไปติดต่อเทศบาลกับอบตในพื้นที่อะค่ะผู้แจ้งในกรณีนี้หนูเป็นเอ่อ ส่วนกลางกรุงเทพอะค่ะผู้แจ้ง
อืมแต่แต่คือคำตอบอ่าหมายถึงว่าคำอธิบายก็ยืนยันว่ายังไงต้องใช้เอกสารใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้แจ้ง
อ๋อต้องใช้เอกสารเอกสารประกอบด้วยอ่าต้องมีคือทะเบียนบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะเบื้องต้น มีทะเบียนบ้านค่ะบัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่ายตอนที่เสียหายอะค่ะตอนน้ำท่วม
รูปถ่ายตอนที่เสียหายด้วยเหรอครับ เอ๊ะทำไมเทเทศบาลเขาไม่บอกผมว่าต้องมีรูปถ่ายความเสียหายโทรศัพท์ตกน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะหนูอันอันเนี้ยคือมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่ส่วนกลางได้รับแต่ว่าแต่ละแต่ละพื้นที่อะค่ะก็แล้วแต่ แต่อืมแล้วแต่พื้นที่ของผู้แจ้งที่เขาจะแจ้งอีกทีอะค่ะ
เหรอฮะ อ่ะรบกวนนิดนึงเพื่อนผมเขาเป็นผู้เช่าบ้านน่ะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเนี่ยต้องทำยังไงฮะ
ในกรณีผู้เช่าอะค่ะสามารถยื่นยื่นเรื่องได้ตาม ยื่นเอกสารได้ตามปกติเลยค่ะ
ก็ต้องใช้เอกสารเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะใช้เอกสารเหมือนกันค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านไงทำไงอ่ะ
ในในกรณีเนี้ยค่ะเราไม่สามารถตอบได้แต่ว่าผู้แจ้งสะดวกจดเบอร์ไหมคะ
จดเบอร์ครับได้ครับ
เราจะให้เป็นเบอร์ของกองช่วยเหลือโดยตรงอะค่ะ
ครับแต่
อ่ะประมาณนี้ก็โดยสรุปก็คือคุยกับท่านอธิบดีปภยืนยันว่าไม่ต้องถ่ายเอกสารมาปรากฏว่าคุยสายด่วนสายด่วนบอกเลยว่าต้องใช้อย่างน้อยสามอย่างแต่ทิ้งเวลาสักหน่อยนึงนะตีซะว่าอาจจะสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นั่นแหละจริงๆหลังจากนั้นโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประชุมอยู่อะประชุมสปกชนี่แหละรีบโทรเข้ามาเลยเดี๋ยวหลังจากนี้จะประชุมแล้วก็ชี้แจงหน่วยงานต่างๆเวียนให้รู้เรื่องทั้งหมดรับเรื่องนะคะ
ครับ
นั่นประเด็น